รอเช็ค SMS รับ5,000บาทอีก9 0 0 0ลายสวัสดีครับพบกับ TA Channel อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็มีสาระดีๆนำมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะครับก่อนรับชมคลิปนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับรอเช็ค SMS รับเงินเยียวยา5,000บาทคลังโอนอีก900,000ยลขอขอบคุณข่าวจากมติชนออนไลน์นะครับ แล้ววันนี้เราก็มาติดตามมาตรการช่วยเหลือเยียวยา5,000บาทนะครับในโครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับซึ่งในวันนี้นะครับเราก็มีข่าวจากเว็บไซต์มติชนออนไลน์นะครับมาแจ้งให้กับท่านผู้ชมชาวเราไม่ทิ้งกันทุกท่านนะครับเดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดของข่าวกันนะครับคลังจ่ายเยียวยา5,000บาทรอบ4อีก900คนในวันที่20-21เมษายนนี้ รวมรอบ4กว่า4.1ล้านคนวงเงิน20,000กว่าล้านบาทกลุ่มสีเทา5ล้านคนลุ้นต่อหลังวันที่20เมษายนนะครับนายรวรนแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสวศนะครับในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังนะครับได้เปิดเผยความคืบหน้าในมาตรการเยียวยา5,000บาท ผ่านทางเว็บไซต์เวียเว็บเราไม่ทิ้งกันว่าในวันที่20-21เมษายนนี้นะครับกระทรวงการคลังเตรียมจ่ายเงินในรอบที่4จํจำนวน900 0 0านลายนะครับจากรอบที่3ก่อนหน้านี้นะครับจ่ายไปแล้ว3.2ล้านคนนะครับซึ่งเป็นเงินกว่า1.6หมื่นล้านบาทนะครับ ทั้งนี้นะครับในวันที่19เมษายนนี้นะครับกระทรวงการคลังจะสามารถตรวจสอบสิทธิผู้ลงทะเบียนจำนวน27.7ล้านคนแล้วเสร็จนะครับหลังจากนั้นนะครับจะเปิดให้ทบทวนสิทธิผ่านเว็บไซต์เว็บเราไม่ทิ้งกันนะครับสำหรับคนที่ไม่ผ่านในวันที่20เมษายนนี้นะครับและกระทรวงการคลังนะครับจะปิดลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันในวันที่22เมษายน2563เวลา 24นาฬิกาในการนี้นะครับกระทรวงการคลังนะครับจ่ายเงินรอบที่4นะครับจำนวน4.1ล้านคนนะครับหรือเป็นวงเงินมากกว่า20,000ล้านบาทนะครับหลังจากวันที่20เมษาจะเป็นการจ่ายเงินในกลุ่มที่ขอทบทวนสิทธิ์นะครับและกลุ่มสีเทาล่าสุดนะครับให้ขอเอกสารเพิ่มเติมจำนวน5ล้านคนโดยมีการส่งหลักฐานให้กระทรวงการคลังแล้ว3.6ล้านคนในรับรนเก่านะครับ นี่ก็เป็นข่าวขาวที่นํามาฝากท่านผู้ชมนะครับในการจ่ายเงินเยียวยานในรอบที่4นะครับซึ่งกระทรวงการคลังเนี่ยได้เตรียมจ่ายเงินในรอบที่4ก็คือช่วงวันที่20ถึง21 เมษายนนี้นะครับนี่ก็เป็นข่าวที่นำมาฝากพี่น้องชาวเราไม่ทิ้งกันทุกท่านนะครับขอให้กำลังใจทุกท่านที่กำลังประสบปัญหาณตอนนี้นะครับขอให้ทุกท่านมีกำลังใจต่อสู้และขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยทุกท่านมาณที่นี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ